คลาสนี้เป็นโยคะดีท็อกซ์นะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะในช่องท้องนะคะ เช่นกระเพาะลำไส้นะคะ ส่งผลดีโดยรวมต่อสุขภาพนะคะ เช่นบรรเทาท้องผูกนะ แล้วก็ช่วยให้หน้าท้องแบนนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากวางมือวางเข่านะคะ ในท่า all four position นะคะ หรือ table top ค่ะ วางมือวางเข่าลงไปจัดตำแหน่งนะคะ ให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่นะคะ เข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลย นิ้วมือกางกว้างนะ กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือเลยค่ะ หน้าแข้งขนานกันหลังเท้าวางราบลงเนาะ กระชับหน้าท้องไว้นะคะ เราจะเคลื่อนไหวด้วยท่า cat and cow นะคะ 5 รอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หย่อนหน้าท้องลง ค่อยๆ ยืดกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อ ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ม้วนก้นกบเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกไว้ตามมองสะดือ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น หย่อนหน้าท้องลงค่ะ ค่อยๆ ยืดกระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อเลย ยืดอกขึ้น หายใจออกค่ะ เขม่าท้องโก่งหลังเก็บคาง หายใจเข้าหลังแอนแอนนะคะ เป็น cow pose หายใจออกค่ะ หลังโก่งค่ะ เป็น cat pose หายใจเข้ายืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกค่ะ ยืดลำตัวด้านหลัง กลับมาตรงกลางนะคะ หลังตรงตามแนวธรรมชาติเลย หายใจเข้านะคะ ยกมือขวาขึ้นค่ะ เปิดอกขวาไหล่ขวา หายใจออกค่ะ ลดมือขวาลง สอดใต้แขนซ้าย วางไหล่ข้างขวาลง วางศีรษะข้างขวาลง หายใจเข้าค่อยๆเดินมือขึ้นไป ยืดขึ้นไปนะ จะได้ยืดข้างลำตัวด้วยเนาะ หายใจออกผ่อนคลาย ค้างไว้ตรงนี้นะคะ 3-5 รอบลมหายใจ พยายามดันสะโพกซ้ายนะ กลับมาให้ตั้งอยู่เหนือเข่าไว้ เราไม่โยสะโพกมาแบบนี้เนาะ ดันกลับมาให้ตั้งอยู่เหนือเข่าไว้ รับรู้ความรู้สึกนะคะ ของการบิดของกระดูกสันหลังนะคะ ในท่าทวิสเนาะ ก็จะ ช่วย กระตุ้นนวดกระตุ้นอวัยวะในช่องท้องด้วยนะคะ อวัยวะในช่องท้องก็พวกเกี่ยวกับการย่อยเนาะ กระเพาะลำไส้พวกนี้นะคะ แล้วกระดูกสันหลังที่คลายตัวดีก็จะช่วยปรับระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ เกี่ยวกับการทำงานของลำไส้ด้วยเนาะ ค่อยๆคลายนะเดินมือกลับมา ยกตัวขึ้นมา วางมือขวากลับไปใต้ไหล่ขวา เปลี่ยนข้างหายใจเข้า วาดแขนซ้ายขึ้นไปเปิดอกซ้ายไหล่ซ้าย หายใจออกลดแขนซ้ายลงสอดใต้แขนขวาวางไหล่ข้างซ้ายลงวางศีรษะข้างซ้ายลง หายใจเข้าค่ะค่อยๆไต่มือขวาขึ้นไปเหนือศีรษะเลยนะคะเพื่อยืดข้างลำตัว หายใจออกผ่อนคลาย ดึงสะโพกกลับมาอยู่เหนือเข่าไว้นะสะโพกไม่โยไปโยมานะคะตั้งอยู่เหนือเข่าไว้เลย ใครไหวนะมองลอดใต้แขนขวาขึ้นไปหาเพดานนะคะเพิ่มการบิดมากยิ่งขึ้นเนาะ ท่านี้นะคะนอกจากจะได้ประโยชน์กับอวัยวะในช่องท้องแล้วนะก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อหลังส่วนบนช่วยแก้อาการปวดหลังอีกด้วยนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายค่อยๆเดินมือกลับเข้ามา ที่เดิมดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมา วางมือซ้ายกลับไปใต้ไหล่ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เราจะ เดี๋ยวขยับมานิดหนึ่งนะไม่มีที่ วางหน้าท้องลงนะคะ วางข้อศอกลงไปด้านหน้าเลย เป็นสฟิงค์นะคะ ข้อศอกอยู่ใต้ไหล่แขนขนานกันไว้ นะหรือจะเปิดมือกว้างออกไปเล็กน้อยก็ได้นะคะเพื่อการทรงตัวที่มั่นคงเนาะหายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดแขนลงไปที่แมทแล้วส่งความรู้สึกว่าเราจะ ลากแมทเข้ามาหาตัวนะคะ ดันอกไปด้านหน้าเปิดไหล่ไปด้านหลัง รู้สึกยืดนะคะที่ทรวงอกด้านหน้า ยืดหน้าท้องแต่ท่านี้ยืดหน้าท้องน้อยเนอะ ยืดด้านบนมากกว่าทีนี้ถ้าเราอยากจะยืดลงมาให้ถึงบริเวณหน้าท้องนะคะให้เรายกตัวขึ้นเนาะหายใจเข้าค่ะหายใจออกกดมือนะยืดแขนขึ้น ยกตัวขึ้นมานะคะยืดลงไปถึงหน้าท้องเลยนะคะ กด เชิงกรานลงไปที่พื้นนะคะแล้วดันอกไปด้านหน้านะคะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขากดปลายเท้าลงไป ดึงหน้าท้องเข้ามานะ support หลังไว้นิดนึงจะได้ไม่มีแรงกดที่หลังล่างมากเกินไป ท่านี้นะคะก็ช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะกล้ามเนื้อลำตัวด้านหน้าที่มักจะหดตัวจากการที่เรานั่งก้มหลังทั้งวันเนาะนอกจากจะยืดกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยอวัยวะในช่องท้องข้างในก็ได้รับการยืดด้วยนะคะแล้วก็ส่งเสริมการไหลเวียนนะคะเพิ่มการไหลเวียนของน้ำเหลืองนะคะของเหลวในช่องท้องนะ ค่อยๆคลายนะ เราจะ เอามือมาไว้ข้างอกค่อยดันตัวกลับไปด้านหลัง คลายในท่าชายโพสนิดหนึ่งเนาะ ถอยสะโพกไปหาส้นเท้าพักหน้าผากลงไป คลายหลังสบายๆ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าครั้งต่อไปยกสะโพกขึ้นมา แล้วก็ขยับมาตรงนี้ หายใจออกเนาะเราจะดึงเข่าขวานะคะ มาที่หลังข้อมือขวา ปัดเท้าไปที่หลังข้อมือซ้ายนะคะ ทีนี้เราจะวางสะโพกลงไปทางขวา งอเข่าซ้ายขึ้นมาขาทำมุม90 90แบบนี้นะ แบบนี้เลย ข้อเท้าเข่ากับต้นขานี่ทำมุมกันเป็น90องศาทั้งสองข้างนะคะมือซ้ายค่ะเราจะหันหน้าไปทางหัวเสื่อนะมือซ้ายวางที่พื้นนะคะด้านข้างแบบนี้หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆเอียงตัวมาทางซ้าย พยายามยืดแขนให้ตึงจะรู้สึกยืดมากยิ่งขึ้นเนาะ เอาเท่าที่ไหวนะใครไม่ไหวก็งอได้นิดนึงใครไหวลองยืดให้สุดเลย จะตึงนะคะลำตัวด้านขวามากๆเลย หายใจเข้าลึกออกยาวตรงนี้สบายๆ3รอบลมหายใจ ค่อยๆคลายนะคะหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย นะเรา เก็บขาซ้ายเข้ามา เบี่ยงมาด้านหน้าช้าๆเบาๆเอามาข้ามเข่าขวามาทางนี้ พับเก็บส้นเท้า ข้างขวาเข้ามาชิดสะโพกนะแต่ไม่สอดเข้าไปใต้ก้นนะคะ เท้าซ้ายนะ วางให้เต็มฝ่าเท้าไม่ตะแคงเท้าวางให้เต็มฝ่าเท้านิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเลย เอามือขวาโอบ เข่าซ้าย แล้วมือซ้ายนะคะ วางไว้ที่พื้นด้านหลังสะโพกหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆส่งแรงบิดไปทางซ้าย นะบิดจากส่วนล่างนะตั้งแต่เอวขึ้นมาที่อกขึ้นมาที่ไหล่ค่ะเปิดไหล่ซ้ายอกซ้ายตามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง ทุกลมหายใจเข้ายืดหลังขึ้น ทุกลมหายใจออกค่ะส่งแรงบิดออกไปอีกนิดนึง หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกดึงเข่าเข้ามาหาไหล่ค่ะแล้วเปิดลำตัวไปอีกนิดนึง ค่อยๆคลายค่ะกลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกคลายออกจากท่านะ โอเค กลับมาที่ all four เปลี่ยนข้างนะคะดึงหน้าแข้งข้างซ้ายมาด้านหน้า วางสะโพกซ้ายลงไปแล้ว งอขาข้างขวามานะคะขาทำมุม90องศา เฟล็กข้อเท้าทั้งสองข้างนะ หันลำตัวไปทางหัวเสื่อ มือขวาวางไว้ที่ข้างขวาแบบนี้วาง กลางออกไปถึงตรงไหนวางตรงนั้นชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะเอียงตัวไปทางขวา รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะท่านี้จะรู้สึก ยืดตึงหลายๆที่เลยนะคะลองสังเกตดูว่ารู้สึกตรงไหน แขนซ้ายถ้าไหวยืดให้ตึง ค่อยๆคลายค่ะยกตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงผ่อนคลาย เบี่ยงขาขวามาด้านหน้าช้าๆเบาๆเท้าข้ามเข่ามาทางด้านซ้ายแบบนี้ เก็บเท้า ด้านหน้าเข้ามาเอาส้นเท้ามาอยู่ข้างๆสะโพกขวา วางเท้าขวาให้เต็มนะคะไม่ตะแคงเท้านิ้วชี้ตรงไปด้านหน้าเข่าชี้ขึ้นด้านบนนะถ้าเราตะแคงเท้าเข่าก็จะชี้ไปทางนี้ใช่ไหมคะให้เราวางฝ่าเท้าลงกดลงไปแน่นเลยแล้วเข่าชี้ขึ้นไปหาเพดาน มือซ้ายมือขวาวางพื้นด้านหลังสะโพกนะคะมือซ้ายโอบเข่าไว้ อันนี้เป็นแบบง่ายนะถ้าใครนะคะมีความยืดหยุ่นดีสามารถเอาศอกขัดเข่าได้เนาะแต่ถ้าโอบแบบนี้คือแบบง่ายนะใครทำได้ลองขัดดูก็ได้นะคะขัดแล้วหายใจเข้าค่ะยืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะ เอาศอกดันเข่าแล้วส่งแรงบิดไปทางขวา บิดจากเอวอกไหล่นะตามมองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลัง หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆส่งแรงบิดไป ใครจะยืดแขนออกไปแบบนี้ก็ได้เนาะยืดแขนออกไปจับเข่าก็ได้ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายค่ะกลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายออกจากท่านะคะผ่อนคลายเหยียดขาออกไป ก็เป็นท่าง่ายๆนะคะแค่5ท่านะคะฝึกทุกวันนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะให้ดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับการย่อยด้วยนะคะบรรเทาอาการท้องผูกค่ะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ